ไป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  เร็วเร็วเร็ว เร็วดิ ไอ้ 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 ไอ้
ใจเย็นใจเย็น
เร็ว
เอ้ย
เร็ว เฮ้ย เร็ว
มึงจะโคกู
เร็ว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 
ไอ้ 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 อย่าทำอย่างนั้น
เร็วเร็ว
อย่าทำอย่างนั้น
เร็ว
ไอ้
เร็วดิ เร็วดิ เร็วกว่านี้เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ถึงไอ้ถึง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไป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  เร็ว
เอามาเอามาเอามา
แขนแขน
จะเนียนไร
เร็วเร็วเร็ว
เร็วหัวกูวิ่งหัวกูวิ่ง
เร็วดิ
ตรงไหนครับตรงไหน ตรงไหน เอาเป้าอยู่ไหนอะ เป้าหาย เอายัง เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เดี๋ยว
เปลี่ยนรูดิเปลี่ยนรู
เช็คปืนดิเช็คปืนดิไม่เช็คปืนเลย
โทษ sorry
ไม่เช็คปืนเลยไม่เช็คปืนไม่เช็คปืนเลย
ปืนขาดปืนขาด
ไม่เช็คปืนเลย เร็วเร็ว
ออกยังออกยัง
เอาดิ เร็ว
ออกยังออกยัง
เร็วกว่านี้
เร็ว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 
ดูดิดูดิดูดิ
ดูไหน
เร็วเร็วเร็ว
ดูดิเอา
มองเห็นเป้าไหม เห็นเป้าไหม
เออ
เห็นเป้าไหม
เห็นเห็นเห็น ดูไหนดูไหน
ดูดิ เร็ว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  ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไป
เร็วเร็วได้ยัง
ไปยิงไป
ได้ยังปืนขาด
ไปยิง
ปืนขาดแล้ว
ทำไมไม่ใช้ปืนลองช่วย
ค่อยค่อยปืนลองค่อยก่อน
ให้เร็วกว่านี้ ให้เร็วกว่านี้
กูวิ่งหัวกูวิ่ง
ให้เร็วกว่านี้เร็วนี่อยู่นี่
ยิงไปไกลๆเลยกูเจ็บหัว
อยู่นี่ นี่
รู้ได้รู้ได้
เร็ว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 
รู้ดีรู้ดี
เร็วเร็ว
ไหนวะ
เร็วเร็ว
ปืนขาด
ให้เร็วให้เร็ว
ปืนขาดปืนรอกูอยู่ไหน
ให้เร็วให้เร็ว
เอ้ย
เอาเอา
อะไรเร็วลูกวะ
แก้ไข
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อ
แก้ไขแก้ไข
แก้ไข
แก้ไข
ออกยากออกแล้ว
ให้เร็วให้เร็วให้เร็ว ให้เร็ว เร็ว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 
รู้ไหนรู้ไหน
เร็ว
เอ้ย
เร็ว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 
มึงยังอีกยังไม่พออีก
เอายังเอายัง
รู้ไหน
เอาลุกขึ้น
เอา ไปใส่ครับไปใส่
เรียงนะ
ไป
ไปไปไป ไป ไปเดินไป
หัวกูหัวกู
ไป
หัว
ไป ไปนิ่ง
กระสุนบอลกระสุนบอล
กระสุนบอลเคลียร์ปืนเคลียร์ปืน
reload reload
ไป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  ให้เร็วให้เร็ว
reload reload
ให้เร็วให้เร็วให้เร็ว
cover กูด้วย cover กูด้วย
cover cover cover
ไปยัง
ไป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  ไปไป หน้าแนวหน้าแนว
อ้า
กูไม่ไหวแล้ว คุณหมดเคลียร์ปืนจะเริ่มสถานการณ์
เคลียร์ปืน ยกสถานการณ์
สถานการณ์
เอาออกให้กู
เอายังไงล่ะ
โอ้ ปืนเคลียร์ไหมครับครู แค่ลอยแค่ลอย
ปืนเคลียร์
ปืนเคลียร์
ซองเคลียร์ เปิดให้ผมได้พี่
โอเคเดี๋ยวเข้าก่อนเข้าก่อน ปืนพกโอ้แขนลอย แขนลอยแขนลอย ปืนเคลียร์ไหม
ปืนเคลียร์
ปืนเคลียร์ ศูนย์หายเลย
มองไม่เห็นปืนเคลียร์
เคลียร์
โอเคพอ